เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อตรงนู้นนะครับไป ไป
จ๋า น้ำค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ยายหนูดีรบกวนอะไรคุณหรือเปล่าคะ
ไม่กลัวเลยครับ ถ้าผมเปิดรีสอร์ทเองนะครับผมจะชวนดีเป็นประชาสัมพันธ์ครับคุยเก่งจริงเลยเราเนี่ยฮะ
ระวังจะโดนจับข้อหาใช้แรงงานเด็กนะคะ เอาเป็นว่าเชิญตามสบายแล้วกันนะคะ
แม้ น่าจะอยู่คุยกันก่อนนะครับ ผมวันลบครับคุณ คราวนี้คงบอกชื่อผมได้แล้วนะครับคงไม่ใช่คนแปลกหน้ากันแล้ว
นี่น้องสาวฉันค่ะชื่อหนูดีส่วนฉันชื่ออุ๋มค่ะถ้ายังไงเราก็ตามสบายนะคะ
ครับ
นี่หนูดีอย่ากวนแขกรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าคุณป้าแม่บ้านไม่เห็นเขาแล้วก็จะโดนดุเอา
จ้า
<laughs> ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับ คือ ผมอยากจะขออนุญาตคุณอุ๋มครับ คือ ผมขออนุญาตมาหาคุณอุ๋มอีกได้ไหมครับ
ที่นี่ไม่ใช่รีสอร์ทของอุ๋มนะคะถ้าคุณจะมาในฐานะแขกแล้วก็ที่นี่ยินดีต้อนรับคุณเสมอค่ะ
ครับ
มาบ่อยๆก็ได้นะคะอยากได้อะไรก็บอกอุ๋ม
ครับ ครับมาแน่นอนครับ
ใหญ่คนนี้เขามีดีอะไร ทำไมหนุ่มๆถึงชอบมาคุยด้วยนัก สวยแล้วไหม
อีหมาที่ไหนขี้วะเนี่ย
เหม็นเป่งเลย นั่นเสียงยายอรดีนี่นา โอ้โหอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอภิชาตบุตรได้ดีแล้วกลับมาบ้านมาหาแม่ โอ้สงสัยจะคิดถึงแม่โถโถโถ ลูกอรดีจ๋า ลูกจ๋าลูกอุ้ย โอ้ เฮ้ยนี่หน้าแกไปฟันกับหมาที่ไห มาวะเนี่ยฮะ
โอ๊ยแม่เบาๆเจ็บ
โอ้ยเดี๋ยวดูสิโอ้ยช้ำไปหมดเลยอะลูก
เจ็บมากแม่
โอ้ยโหลูก
มันไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมา มันบอกว่ามันเบื่อไอ้บ้าทรงชัย
โอ้ยแล้วนี่มันให้อะไรแกส่งท้ายมาบ้างฮะ
นี่แค่นี้แหละ
อะไรวะ มันไม่ดาวรถดาวบ้านในแกหรือไง โอ้ยไอ้เสียขี้งอกไอ้ขี้เหนียว นี่ แกสึกหรอขนาดนี้ไปอยู่มันตั้งหลายวัน ดูสิหน้าตาเย็นขนาดนี้ได้มาแค่เนี้ย
มันบอกว่าแม่ได้ไปตั้งหลายแสนแล้วนี่
ก็เออแหละวะแต่พูดถึงว่าถ้าแกทำตัวดีๆนะแกต้องได้มากกว่านี้ ว่าแต่ว่า แกไปทำอะไรผิดใจเสียเขาหรือเปล่าเขาถึงไล่แกกลับมาอย่างกับหมูกับหมาดูสิเนี่ยหัวเหอเยินหน้าตาพังหมดเลยนะฮะ
ฉันไม่ได้ทำอะไร ไอ้พีทมันไปหาฉันที่คอนโดแล้วแหมแม่ไอ้ชิดมันไปฟ้องอะ
ไล่พีทอ่ะมันไปหาแกทำไม
ไปเยี่ยมญาติมั้ง
ไอ้นี่
โอ๊ยโอ๊ย
นี่เถียงเหรอ
โอ๊ยแม่ จะถามได้ไหมเนี่ยป่าเนี้ยมันยังสลบอยู่เลย ไอ้บ้านั่นก็ไม่รู้กาลเทศะ ฉันก็เลย เผลออะ
นี่แกมีชู้เหรอเนี่ย
อุ้ยใครชู้ใครฉันไม่รู้หรอกรอดกับไม่ได้กับบุญเล่า นี่นางอุ๋มมันยังไม่กลับบ้านอะสิบ้านถึงได้เน่าขนาดนี้เนี่ย
ก็เออสิก็ดูสิเนี่ยขยะเต็มครัวขนาดนี้ข้างนอกนะรกยิ่งกว่านี้อีกนะเสื้อผ้านะกองพะเนินเทินทึกเลยล่ะ เออ แกมาก็ดีแหละพรุ่งนี้นะแกช่วยฉันซักผ้าหน่อยสิ
เฮ้ย ตลกไปมั้งคะคุณแม่ อย่างคุณอรดีเนี่ยนะคะจะทำงานบ้านเอง แม่ไปจ้างเขาซักเลย
อะก็ได้ก็ได้ทางนั้นก็
เอ้า แต่ถ้าเงินหมดอะแม่ก็ตามนางอุ๋มมันกลับมาให้ได้นะ เพราะนางอุ๋มคนเดียวอะทำให้ชีวิตฉันต้องผกผันไปเจอกับอีบ้ากามทรงชัย จะต้องเจ็บตัวกับมันเนี่ย
ออกมาเดินเล่นคนเดียวไม่กลัวเจอดีหรือไงฮะ เก่งนี่เตรียมตัวมาดีแสดงว่าจะมาลองแก้แค้นผมใช่ไหมฮะ เอาคุณ เดินเล่นต่อไปเถอะผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก
นี่ ที่คุณจะเอาอย่างกับฉันเนี่ยเมื่อตอนกลางวันคุณไล่ฉันไม่อยากจะเห็นหน้าฉันแต่ตอนนี้คุณกลับบอกคุณอยากจะเห็นหน้าฉันขึ้นมา แต่ฉันเหนื่อยมากแล้วก็อยากพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เนี่ยฉันต้องทำงานแต่เช้า เพื่อที่จะได้คุ้มกับ ค่าจ้าง
ก็ดี คุณน่ะพักผ่อนเยอะๆก็ดี เพราะเดี๋ยวใต้ตาจะคล้ำ มาไม่กี่วันหนุ่มๆเนี้ยตอมกันหึงเชีย
นี่ ฉันไม่ใช่หมาเน่านะที่จะได้มีแมลงวันมาตอมหึงหึงหึงแบบเนี้ย แล้วฉันถามจริงๆเหอะคุณเป็นอะไร นายจ้างที่ไหนอ่ะเขามาสูงสิงกับลูกจ้างแบบนี้
โห แม่เสือสาวเอ้ยนายจ้างสมัยใหม่เนี่ยนะเขาต้องเข้าไปถึงลูกน้องเข้าไปมองให้เห็นถึงตับไตไส้พุงเลยว่ามีกี่ขด เพื่อเขาจะได้ผลประโยชน์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดไง
คุณพูดอะไรของคุณอะ
เอ้า ก็เห็นมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่แวะเวียนมาคุยด้วยทั้งเช้ากลางวันเย็น เรตติ้งกำลังขึ้น ผมเอาใจช่วยนะ
นี่เจ้านายถ้าเจ้านายรำคาญตาหรือว่ากลัวเรตติ้งของรีสอร์ทเจ้านายตกต่ำเพราะการคุยกับแขกของดิฉัน เจ้านายก็ย้ายดิฉันไปล้างห้องน้ำสิคะเหมือนเดิมอ่ะ ฉันจะได้คุยกับโถส้วมแล้วก็เห็นกับโถส้วมทุกวันเลยไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร อยากไปพักก็ไปพักเถอะ แต่คืนนี้ขอให้หลับฝันดีนะ ฝันถึงหนุ่มหล่อและอนาคตที่สดใส ของคุณกับหนูดีแล้วพรุ่งนี้เจอกัน เพราะผมเข้าใจดีว่าคนเราเนี่ย
อาจเคยตั้งคำถามและเคยคิดน้อยใจ
มันมีความสามารถไม่เท่ากัน
ว่าทำไมความรักถึงได้ยากเย็น แต่เมื่อมองกลับไปก็ได้รู้ชั
เสี่ยเขาสั่งมาให้กูฆ่ามึง
ดเจ
มึงแล้วก็ผัวมึง
น ความรักกำลังทดสอบใจฉัน ว่ามาแค่ไหน
เดี๋ยว ขอดูตรงนี้หน่อย
เท่าไรที่ต้องทำ